ผู้ใดยังเฮ็ดแบบนี้อยู่จ้ะ รสดี ถ้าเฮ็ดแบบนี้อยู่เดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ด เทิงแข็งเทิงหยังนี่จ้ะถ้าแบบเดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ด มันบ่นั่นจ้ะ กระบอกน้ำ กระบอกน้ำที่เราเหลือเศษเหลือใส่อยู่จ้ะ ไหนล่ะสิตัด มันจัง ตัดอันนี้ออกก่อน ตัดปากขวด ตัดทางไหนล่ะ หืม หาไหนมันตัดไปนี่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  ตัดออกเลยจ้ะ ตัดออกแล้วก็เช็ด เช็ดให้แห้งเลยจ้ะ เช็ดให้มันแห้งนะคะ ตัดออกดีๆเกลี้ยงๆ เพื่อจะไม่มีความชื้นนะคะ เพื่อสิว่ามีความชื้น รสดีผู้ใดเอามากก็เอายางหัด แทะแล่ไว้ นี่ออกก่อน เช็ดออกแห้งๆนี่จ้ะ เอาหนังยางออกเลยนี่ อันนี้ตัด ตัด ตัดออกให้มันเสมอ เนี่ย แล้วก็เสร็จแล้วก็นี่ ซุบลงไปจ้ะ ซุบลงไป ซุบลงไปนี่เลย เนี่ยมัดลงไป มัดลงไปแล้วก็หนังยางมาหัด ใช้ละหนังยางของ หนังยางหัดเข้าไป หัดให้มันแน่นๆจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว จัดระเบียบนิดหน่อย นี่ เสร็จสิ้นเรียบร้อย พับมันลง เป็นจังไดจ้ะ อ่ะ พับลงไป จิ้มไปเลยจ้ะ เอาดอกจักหน่อย เพื่อความเรียบร้อยสวยงาม เสร็จสิ้น ปิดฝาจ้ะปิดฝาไว้เลย นี่ เป็นจังไดจ้ะ ดีบ่ง่ายบ่ เสร็จสิ้น อันนี้คือรสดี บ่ต้องไปหากล่องหาแกงมาใส่จ้ะ สำบายเฮาสิใส่สิกินเทกลงมา ปิดเปิดฝาออก เทกใส่ฝ่ามือเฮาก็ได้ เห็นบ่ อืมเป็นจั่งใดง่ายบ่ ชิมก่อน แซ่บ <laughs> เป็นจั่งใดจ้ะ สูตรนี้ได้ผลบ่มี ตั้งไว้ก็ได้เฮ็ดจั่งใดก็ไว้เอาทิ่มไปโลดนี่ได้เบิด สบายคักบ่ฮู้จักว่า นี่คือเทคนิคง่ายๆ ชิมก่อน เทคนิคง่ายๆในการ เก็บบ่ว่าผงชูรสชูรส เฮ็ดเหมือนกันจ้ะ มันจั่งสำบายเวลาเราสิใส่สิกิน ปิดฝาหมดมีอิหยังบ่เข้าบ่ต้องไปใส่กล่องใส่แกงยุ่งยาก อันนี้เสร็จสิ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาผงชูรสมาเฮ็ดคือกัน อันนี้ ก็เฮ็ดได้คือกันจ้ะ เราก็จัดใส่คือกันนั่นล่ะ โอเคจ้ะ เทคนิคง่ายๆในการเก็บ เก็บรสดี ถิ่มไปไว้เลยสบาย บ่มีการว่าสิแข็ง จ้ะ เทคนิค ง่ายๆเอามาเว้าสู่กันฟัง ทำเก็บ สินค้าในครัวเรือนแม่ครัว แม่บ้านเฮา เสร็จสิ้นแล้วจ้ะนี่ ที่สอง ผงชูรส อันนี้รสดี มันสิบ่แข็งถ้าเฮาใส่ถุงไว้จั่งซี้เฮาใส่ซองของเขาไว้ นี่ จะบ่แข็ง ถ้าเฮาไปใส่กระปุกจั่งซี้แข็ง นี่ล่ะแปลกหม้องนี้ก็เลยแต่ว่าอันนี้เขาก็เห็นจากเพิ่นมาคือกันก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าบ่แข็งอีหลีลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อหากผู้ใดว่า รสดีนี่สิส่วนมากจะแข็งบ่ว่าสิเอาไว้กระปุกบ่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิแข็งเด้จ้ะรสดีนี่ แต่ว่าชูรสนี่บ่มีปัญหาดอกแต่ว่าเราก็เฮ็ดใส่ไว้ให้แบบ สำหรับไอ้ครัวเรือนน้อยๆผู้หนึ่งสองคนจั่งซี้แหมซื้อมาส่ำนี้เราก็ได้ใช้บักโดนจั่งซี้ก็เลย เฮ็ดใส่ไว้จั่งซี้มันก็ง่ายซองของเขาสะอาด ตอนนี้ก็เป็นซองของเขา บ่มีการ นี่สิบ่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 แข็งตัวแต่ว่าคันเราไปใส่กระปุก แข็งเด้จ้ะสิแข็ง แต่ว่าค่ะแบบนี้ สิเอาไว้โดนปานใดก็บ่แข็งสงสัยซองของเขานี่สิเฮ็ดมามาตรฐานแล้วเพื่อสำหรับจะ บ่แข็งตัวนี่ เอาจ้ะ เทคนิค เล็กๆน้อยๆเลยมาเว้าสู่กันฟังจ้ะ รสดีเอาใส่แบบนี้ กระบอกขวด ขวดเหลือใช้แล้วก็ตัดที่ทำให้ดูแล้วจ้ะ โอเคจ้า